เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไปข้อที่ 6 เขาให้รูปมาเป็นรูปที่ 1 กับรูปที่ 2 เสร็จแล้วเขาก็บอกว่ากล่องในรูปที่ 1 เนี่ยทำจากกระดาษในรูปที่ 2 ซึ่งมีพื้นที่เท่ากับ x กำลัง2บวก 4ax ตำราหน่วย จงหาค่าของ x เมื่อกำหนดค่าของ a และ x กำลัง2บวก 4ax ดังตาราง ก็คือ เขาให้มาว่าคือรูปที่ 2 เนี่ยเขาพับขึ้นมาเป็นกล่องในรูปที่ 1 เสร็จแล้วคือรูปที่2เนี่ยมันจะมีพื้นที่ทั้งหมดเป็น x กำลัง2บวก 4ax คือเขาได้กำหนดค่ามาว่าถ้า a เป็น1ส่วน4เนี่ย x กำลัง2บวก 4ax จะเป็น20 ถ้า a เป็น1 x กำลัง2บวก 4ax จะเป็น165 และถ้า a เป็น1ส่วน2 x กำลัง2บวก 4ax จะเป็น80 อยากให้เราหาค่า x ในแต่ละกรณีมา ก็คือเหมือนกับว่าเขาให้ค่ามา3กรณี ในแต่กรณีเนี่ยมีค่า a เท่านี้ มีค่าของ x กำลัง2บวก 4ax เท่านี้ หาค่า x มาให้หน่อย งั้นเราก็จะมาเริ่มดูกัน อันแรกเขาให้ a เป็น1ส่วน4 x กำลัง2บวก 4ax เป็น20 พี่ก็จะเขียนก่อนว่า x กำลัง2บวก 4ax ของเราเนี่ยมันเป็น20เสร็จแล้วเราก็จะแทนค่า a เป็น1ส่วน4เข้าไป พอเราแทนค่า a เป็น1ส่วน4เข้าไป เราก็จะได้เป็น x กำลัง2บวก4คูณด้วย1ส่วน4คูณ x เท่ากับ20ก็จะได้เป็น x กำลัง2บวก x เท่ากับ20มองทันไหม4กับ1ส่วน4ตัดกันเหลือ1 1คูณ x เป็น x เสร็จแล้วเราได้สมการออกมา การจะแก้สมการของเรา เราจะต้องทำให้ฝั่งหนึ่งเป็น0ก่อน พี่ก็เลยย้าย20ไปฝั่งซ้ายของสมการ จะได้เป็น x กำลัง2บวก x ลบ20มีค่าเป็น0เสร็จแล้วพี่ก็ดูว่าอันนี้เนี่ยมันคืออยู่ในรูป x กำลัง2บวก bx บวก c เท่ากับ0ดังนั้นพี่จะสามารถแยกตัวประกอบของ x กำลัง2บวก bx บวก c ได้ โดยการนึกว่าตัวเลข2ตัวที่บวกกันได้1คูณกันได้ลบ20 อ่ะ อันนี้พี่มาทดเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นกระดาษทด บวกกันได้1คูณกันได้ลบ20นะ อ่ะ ตรงนี้เป็นลบ20พี่ก็ดูว่าลบ20เนี่ย เราอาจจะมองเป็นลบ4คูณ5ซึ่งมันจะบวกกันได้1พอดี ทันเนาะ ถ้าเราใช้ลบ4กับ5มันจะบวกกันได้1พอดี ดังนั้นพี่ก็จะได้แล้วว่าตัวเลขที่เราต้องการ2ตัวเนี่ยมันคือลบ4กับ5ดังนั้น x กำลัง2บวก x ลบ20เนี่ย มันจะแยกตัวประกอบออกมาเป็น x ลบ4คูณ x บวก5อ่ะ พี่ก็จะไปใส่ได้ว่ามันเป็น x ลบ4คูณ x บวก5เท่ากับ0เราก็จะได้ว่าให้จับแต่ละวงเล็บเท่ากับ0 x ลบ4จะเท่ากับ0หรือ x บวก5จะเท่ากับ0เราก็จะได้ว่า x เป็น4หรือ x เป็นลบ5ซึ่งในข้อนี้เนี่ยน้องจะเห็นว่า x เนี่ยมันคือความยาวด้าน ดังนั้น x ของเรามันจะต้องเป็นจำนวนบวก ดังนั้น x ที่เป็นลบ5เนี่ยมันใช้ไม่ได้ เราก็เลยจะได้ว่า x ที่เป็นไปได้เนี่ยมีแค่ x เท่ากับ4เราก็จะสามารถตอบได้แล้วนะว่าอันนี้คือ x มีค่าเป็น4อ่ะเสร็จ1กรณี ถัดไปเราจะมาดูกรณีที่2 a เป็น1 x กำลัง2บวก 4ax เป็น165อ่ะเราก็จะเขียนก่อนว่า x กำลัง2บวก 4ax เท่ากับ165เสร็จแล้วเราก็จะแทน a มีค่าเป็น1เข้าไป เราจะได้ออกมาเป็น x กำลัง2บวก4คูณ1คูณ x เท่ากับ165ก็จะได้เป็น x กำลัง2บวก 4x เท่ากับ165เสร็จแล้วเราก็ทำการย้ายข้างให้ฝั่งหนึ่งของสมการเป็น0จะได้เป็น x กำลัง2บวก 4ax ลบ165เท่ากับ0เสร็จแล้วพี่ก็จะไปทด เราต้องการจำนวนที่บวกกันได้4คูณกันได้ลบ165 พี่เขียนสั้นๆนะทดว่าบวกกันเท่ากับ4คูณกันเท่ากับ ติดลบ165พี่ก็จะดูว่าลบ165เนี่ย เราอาจจะมองว่ามันคือ ลบ5คูณ33แต่ว่า2ตัวนี้เนี่ยมันบวกกันแล้วไม่ใช่4เราอาจจะมองเป็นลบ11คูณ15ซึ่งลบ11บวก15เนี่ยมันได้4พอดีเลย อันนี้คือน้องต้องนึกเลขเองนะว่าลบ165เนี่ยมันคืออะไรคูณกันได้บ้างแล้วถ้าเราคิดได้เป็นลบ11คูณ15เนี่ยมันจะรวมได้4พอดี คูณกันได้ลบ165พอดี ดังนั้นเราก็จะได้ออกมาแล้วว่า x กำลัง2บวก 4x ลบ165เนี่ย มันจะแยกตัวประกอบออกมาเป็น x ลบ11คูณ x บวก15แล้วเท่ากับ0พอวง2วงเล็บคูณกันเป็น0แสดงว่าให้เราจับแต่ละอันมีค่าเป็น0เราก็จะได้ออกมาว่า x ของเราจะเป็น11หรือ ลบ15ซึ่งพี่บอกแล้วไงว่า x ในข้อนี้เนี่ยมันเป็นความยาวด้านห้ามเป็นจำนวนลบดังนั้น x ไม่มีทางเป็นลบ15เราก็เลยจะได้ว่าในกรณีนี้ x มีค่าเป็น11เท่านั้น เราก็จะตอบได้แล้วว่ากรณีที่2 x เป็น11สุดท้ายถ้า a เป็น1ส่วน2 x กำลัง2บวก 4x จะเป็น80เราจะมาทำอันนี้กัน พี่ก็จะต้องเขียนก่อนว่า x กำลัง2บวก 4ax มีค่าเป็น80เสร็จแล้วเราจะทำการแทน a เท่ากับ1ส่วน2เข้าไป เราก็จะได้เป็น x กำลัง2บวก4คูณ1ส่วน2คูณ x เท่ากับ80ก็จะได้เป็น x กำลัง2บวก 2x เท่ากับ80เสร็จแล้วเราก็จะทำให้ฝั่งหนึ่งของสมการเป็น0เราก็จะย้ายข้างได้เป็น x กำลัง2บวก 2x ลบ80เท่ากับ0ดังนั้นตรงนี้เนี่ยคือเราจะต้องหาจำนวนที่มันบวกกันได้2คูณกันได้ลบ80ออกมา งั้นพี่ก็จะไปทด บวกกันเป็น 2 คูณกันเป็นลบ80 พี่ก็จะดูว่าลบ80เนี่ย เราอาจจะมองเป็นลบ4คูณ20แต่2ตัวนี้บวกกันเป็น16อาจจะมองเป็นลบ5คูณ16แต่ว่าลบ5บวกกับ16มันเป็น11อาจจะมองเป็นลบ8คูณกับ10ซึ่งลบ8รวมกับ10เนี่ยมันได้2พอดีดังนั้นเราก็จะได้แล้วว่าจำนวน2จำนวนที่บวกกันเป็น2คูณกันเป็นลบ80เนี่ยจะเป็นลบ8กับ10เราก็เลยสามารถแยกตัวประกอบออกมาได้ว่า x กำลัง2บวก 2x ลบ80เนี่ยมันจะแยกตัวประกอบเป็น x ลบ8คูณ x บวก10เท่ากับ0แล้วเราก็จับแต่ละวงเล็บเท่ากับ0เราก็จะได้ออกมาว่า x จะเป็น8หรือลบ10ซึ่งเราห้ามใช้ x เป็นลบ10เพราะ x เป็นความยาวด้าน เราก็เลยจะตอบได้แล้วว่า x ในกรณีสุดท้ายคือ x เป็น8ซึ่งหน่วยของ x นะมันจะเป็นหน่วย เราก็จะมาสรุปนะว่าในข้อที่6เนี่ยเขาให้รูปที่1กับรูปที่2มาเราก็บอกว่ารูปที่1เนี่ยเกิดจากการพับรูปที่2ซึ่งรูปที่2เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีพื้นที่ทั้งหมดเป็น x กำลัง2บวก 4x แล้วโจทย์เขาก็อยากให้เราหาค่า x โดยเขาจะกำหนดค่า a กับ x กำลัง2บวก 4x มา คือเขาจะกำหนดมาว่าอย่าง เขากำหนดมา3ครั้งครั้งแรกเมื่อ a เป็น1ใน4 x กำลัง2บวก 4x จะเป็น20ครั้งที่2เมื่อ a เป็น1 x กำลัง2บวก 4x จะเป็น165ครั้งที่3เมื่อ a เป็น1ส่วน2 x จะเป็น80เสร็จแล้วคือเราต้องเอา a กับค่า x กำลัง2บวก4 ax เข้าไปแทนในแต่ละกรณีเราจะได้มาว่า อย่างกรณีที่1เนี่ยพี่ก็เขียนเป็น x กำลัง2บวก 4ax เท่ากับ20ก่อนเราก็แทนค่า a เป็น1ส่วน4เข้าไป เราจะสามารถได้สมการออกมา แล้วเราก็ทำการแก้สมการ ได้มาว่า x ของเราเนี่ยจะเป็น4กับลบ5แต่ว่า x ของเราเนี่ยมันเป็นความยาวด้านเลยห้ามเป็นลบเราก็จะตอบว่าในกรณีที่1เนี่ย x เท่ากับ4หน่วย ส่วนกรณีที่2เนี่ยเราก็เขียนก่อนว่า x กำลัง2บวก 4x เป็น 165 เราค่อยแทนค่า a เป็น 1 เข้าไป เราจะได้มาว่า x ของเราเป็น 11 กับลบ15 ซึ่งไม่เอาค่าลบ ก็เลยตอบ x เป็น 11 หน่วย และกรณีสุดท้าย เราก็จะเขียนก่อนว่า x กำลัง2บวก 4ax เป็น 80 เสร็จแล้วเราจะแทน a เป็น1ส่วน2เข้าไป เราก็จะแก้สมการออกมาจนได้ x เป็น 8 กับลบ10 เราไม่เอาค่าลบ เราก็เลยตอบว่ากรณีที่3เนี่ย ค่า x จะเป็น 8 หน่วยนั่นเอง ก็ข้อนี้เนี่ยบางคนอาจจะเห็นว่าแบบอุ๊ยมีรูป2อันโจทย์ยาว คิดว่ามันยาก เราก็ข้ามไปทำข้ออื่น แต่ความจริงมันไม่ได้ยากนะ ลองอ่านโจทย์ให้ดี เขาแค่ให้เราแทนค่า แล้วหาค่า x ในแต่ละกรณีก็เท่านั้นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูจนจบเลยคิดถึงกันใช่ไหม